เดินไปดิ เดินไปเลยไป
ไอ้ป้า ป้าบีอะ ไปกันได้แล้วพี่
ที่นึกถึงโครงการนี้ก็ได้นึกถึงเราแล้วเราก็อยากจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวท่องแค่ท่อง
งานผู้ประกอบการนะครับฉีดวัคซีนครบ 70%แล้วนะครับตอนนี้ปฏิบัติตามกฎแล้วก็ตามที่หน่วยงานได้กำหนดไว้นะครับ ครับผมตอนนี้ท่านไหนอยากสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสอบถามตอนนี้ได้เลยนะครับเรียนเชิญท่านที่สื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มีโอกาสนะครับเที่ยวชมในรูปแบบ
เดี๋ยวนะครับเราจะทำการเปิดป้ายนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ ท่านผู้บริหารประจำจุด
การท่องเที่ยวในช่วงหัวค่ำนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้รับประทานอาหาร ได้ใช้จ่าย